ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าขนมปังฝรั่งเศสแข็งขนาดนี้กินกันได้ไง วันนี้พี่จิตรก็เพิ่งรู้ว่าเขาทำยังไงให้อร่อยก่อนทำไปเตรียมวัตถุดิบกันพี่จิตรใช้วัตถุดิบตามนี้ ใช้ขนมปังฝรั่งเศสนะแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผักสลัดที่ขาดไม่ได้เลยนะ spread ทูน่ากับ spread ข้าวโพดชีสของ คิว พี เลือกใช้ของ คิว พี เพราะของเขาอร่อยไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์เมนูที่พี่จิตรทำวันนี้นะทำทานเล่นหรือทานเป็นมื้อเช้าก็ได้นะขนมปังฝรั่งเศสพี่จิตรจะทำสองแบบนะทุกคนแบบกรอบกับแบบนิ่มแบบแรกจะเป็นแบบกรอบนะพี่จิตรเอาไปใส่หม้อทอดหรือว่าเครื่องปิ้งขนมปังใส่ผักตามที่ชอบเลยนะแล้วก็บีบ spread ข้าวโพดชีสของ คิว พี ลงไปตัว spread เนี่ยมายองเนสเนื้อเนียนนุ่มผสมกับเนื้อข้าวโพดก็เพิ่มความฟินมาด้วยชีสแบบจุกๆที่สองพี่จิตรจะทำเป็นแบบนิ่มนะเอาไปใส่ในหม้อข้าวหรือว่าเอาไปนึ่งก็ได้นะนิ่มพี่จิตรจะใช้ทูน่า spread นะเนื้อทูน่าแบบเต็มคำเนื้อทูน่าแบบจุกๆเขาผสมมายองเนสสูตรพิเศษของ คิว พี เลยนะสูตรนี้แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว spread ของ คิว พี อร่อยสะดวกได้ทุกเวลาเพราะเขามาเป็นแบบหลอดนำมาทานคู่กับเบเกอรี่อร่อยเพลินนะหรือว่าจะนำไป dip กับเมนูต่างๆก็อร่อยนะอีกตัวที่พี่จิตรอยากแนะนำนะคือ tartar sauce นะเอาไปทานคู่กับของทอดคืออร่อยมากพี่จิตรนี่มีติดบ้านไว้ตลอดใครยังไม่รู้ว่าขนมปังฝรั่งเศสเขาทำแบบนี้อร่อยไปลองทำกันนะทุกคนและแนะนำให้กินคู่กับ spread ทูน่ากับ spread ข้าวโพดชีสต้องของ คิว พี เท่านั้นนะหาซื้อได้ที่ท็อปดองกี้ ยู เอฟ เอ็ม ฟูจิซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะขนาดหนึ่งร้อยกรัมหกสิบห้าบาทสามารถอยู่ด้านนอกได้หนึ่งวันนะพี่จิตรแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นเลยสามารถอยู่ได้ถึงหกเดือน